สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่กับโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะเอานี้เราอยู่ที่หน้าเกม มาจองสองนะคะเส้นทางของมาจองของค่าย พี จี นะ ไปไปดูหน้าเกมกันนะคะ ก็จะประมาณนี้อ่ะขออนุญาตดูตารางการจ่ายของเพื่อนๆก่อนละกันตารางการจ่ายก็จะมีประมาณนี้นะคะตัวสีเขียวแพงสุดนะลงมาเป็นสีแดง แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็ลงมาเรื่อยๆประมาณนี้นะคะลักษณะ scatter จะเป็นประมาณนี้สวยนะลักษณะ scatter สวยนะอ่ะไม่มีการซื้อนะคะเข้าสามตัวนะถึงจะเข้าหมุนฟรีให้โอเคนะคะประมาณนี้อ่ะ ขออนุญาตนะ เริ่มทุนมา หนานิดนึงขออนุญาตเริ่มที่ bet สิบละกันนะเพื่อนสามสิบหมุนไป ลองดู เผื่อมันเข้าให้นะ เกมนี้นะสำหรับเกมนี้ถ้ามันไหลแล้วมันต่อต่อไปเรื่อยๆได้นะเพื่อนๆเราจะได้จากตรงนั้นนะ อย่างนี้นะมันจะไหลให้เราเรื่อยๆนะ อ่ะแล้วมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะคะมีคูณหนึ่งคูณสองแล้วคูณสามแล้วก็คูณห้านะ มาอืม โหมันมาสองตัวเพื่อนมันตกมาสองตัวนะมันไม่ให้เราสามนะ อ่ะอีกสิบเจ็ดหมุนค่ะถ้าสิบเจ็ดหมุนนี้แล้วเราก็จะขออนุญาตเพิ่ม bet นะ เพิ่ม bet นะเพื่อนขออนุญาตเพิ่ม bet ขึ้นไปนะ โอเค เกมนี้เน้นกดหาเองนะเพื่อน scatter แต่ถ้ามันเข้าก็คือแบบ success มากเลยนะ มันเข้ามันก็จะจ่ายหนักนะ ถ้ามันเข้านะเพื่อนโอเคขออนุญาตเพิ่มเป็นที่ bet สามสิบนะคะขออนุญาต ใช้เทอร์โบในการหมุนหลักการเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเค มา มาลุยกันสักตั้งนะเพื่อน เฮ้ยยังไม่มาเลย ยังไง มาเลยนี่มีไหลไหมมีไหลอยู่นะเพื่อนนะ อืมประมาณนี้นะคะถ้ามันไหลก็จะไหลต่อเนื่องนะ ขอแค่มันไหลต่อเนื่องนะเพื่อน ตัวสีเหลืองนะจะเปลี่ยนถ้ามันเราแตกโดนนะมันจะเปลี่ยนเป็น Y ให้เรา เพื่อเป็นตัวเชื่อมต่อไปนะ ถ้าเรามีนะเพื่อน เกมนี้นะค่อนข้างที่จะเข้า scatter ยากนะเพื่อนแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะมีโอกาสนะ ไม่แนะนำสำหรับคนทุนน้อยแล้วกันเนาะ คนทุนน้อยอาจจะอาจจะเสี่ยงนิดนึง ตอนนี้ทุนเยอะก็เสี่ยงนะเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ทุนน้อยนะ ทุนเยอะก็เสี่ยงเหมือนกันนะ แล้วค่อยๆไปนะ ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ร้อนนะ ขอดูก่อน ยังมีไหลให้อยู่ อ่ะ ขออนุญาตขยับไปนิดนึงนะเพื่อนนะ bet สี่สิบแล้วนะ เพราะว่า bet สามสิบเมื่อกี้เลขไม่สวยนะ ไม่ชอบเลขสามนะ <laughs> อืม อ่ะ ตามร้านนี้นะ สามตัวนะ ขอให้มันมาสามตัวนะเพื่อน แห้งนะ bet สี่ยิ่งแห้งนะ เฮ้ย แต่มันไหลให้อยู่ มีต่อไหม ไม่มีนะ ไม่มีต่อให้นี่คือจบเลยนะเพื่อนนะ อ่า ได้ดอก เดี๋ยวได้ ได้แพงนะ ได้ตัวแพงนะเมื่อกี้ ตัวแดงมาทางแถบเลยนะ ต่อสาม อืม ไม่มีขีดนะ ไม่ ไม่ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าให้เราไหม มันฝากเป็นกำลังใจให้โรสลี่คนนี้ด้วยนะ ขออนุญาตขยับเป็น bet ที่ห้าสิบนะคะ ตอนนี้ มา เนี่ย มาไอ scatter สีแดงเนี่ยมาสักทีนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ยัง อืม แห้งนะเพื่อน รู้วันนี้จะหาให้เพื่อนๆดูได้หรือเปล่านะ หืม หน้านี้สวยว่ะ แต่ไม่ได้นะเพื่อน มา มาเถอะ มาให้เพื่อนดูหน่อย มาให้เพื่อนดูหน่อย มันมาแต่ตัวเดียวอ่ะเพื่อนทำไง ยังไง โห ไม่มีตัวไหลวะ เฮ้ย เราใช้ทุนไปกับเกมนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาหน่อย ไหลหน่อยได้ไหม ถือว่าพี่ขอนะ น้อง อืม จะบ้า อืม มาสองตัวอีกแล้วเพื่อน หน่อยวะ มาแต่สองตัววะ อะไรมา ไหลมา อืม ไหลมา มา อือหือ ดอกนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะ ถ้ามันไหลก็จะประมาณนี้นะเพื่อน ถ้ามันไหลแบบนี้แสดงว่า scatter ใกล้มาแล้ว หรือเปล่านะ เดา มา เริ่มเข้าแก๊ปมันแล้วนะ เราเริ่มกดเข้าแก๊ปมันแล้วนะเพื่อนนะ ถ้ามันแตกแล้วมันไหลให้เราแสดงว่าเราเกือบจะกดเข้าแก๊ปมันแล้วนะ ยังไง ยังไง อือหือ ไม่ต่อให้ ฟังก่อนนะ โอ้โห ตัวแดงมาทั้งแถบนะ ตัวแพงนะ สีแดงตัวแพงนะเพื่อน มา โอ้โห ใกล้ยังเพื่อน scatter ใกล้มายัง ใกล้ยัง เราใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะ อืม อืม แต่ว่ามันแตกข้างนอกก็โอเคนะ ไม่แย่นะเพื่อนถือว่าไม่แย่นะ อุ้ยเกือบเมื่อกี้ มาเจ้าโอ๋มาเร็ว มาเจ้าโอ๋ไม่มานะ ถ้ามันมามันจะมันจะพูดนะ เพื่อนๆว่ามาเจ้าโอ๋ประมาณนี้ หรือเปล่า อืม หรือไงเราจะสู้มันปะเพื่อน เราสู้มันปะ เฮ้ย มาโชว์หัวเร็ว อืม โอ้โห มาสองตัวเพื่อนเห็นเปล่าเมื่อกี้ ขออนุญาตเร็วนิดนึงนะ เร่งนิดนึง เพื่อเราจะได้เห็นรูปแบบ scatter นะเพื่อนนะ อือหือ จะเห็นไหมวันนี้ อือหือ นี่ มา มาโชว์หัว ยังนะเพื่อนยังไม่ให้เราอะ อือหือ เพื่อนอีกนิดเดียวเห็นป่ะช่องหนึ่ง มันใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้หมดแล้วนะ เงินใกล้หมดแล้วนะ เพื่อนเพื่อนนะ ลอตเตอรี่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้เข้าให้เพื่อนดูแล้วกัน เสียเงินไม่ว่านะ เสียหน้าไม่ได้นะ แนวนี้ งานนี้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะ เฮ้ย หืม มาเหอะ มาเหอะ นานละ มาเหอะ มา ทั้งแถบ มา มาโจ มาโจ โห ยากว่ะเพื่อน ยากจริงว่ะ เริ่มท้อขออนุญาตลงไปหน่อย เพราะว่าเผื่อมันไม่จ่าย เพราะว่าเราเล่นไม้หนาเกิน ให้เรานะ ไม่กล้าจ่ายนะ ฟิวนี้ อ่ะ รางวัลก้อนโตมาหกร้อยสี่บาทนะคะ มา ยี่สิบหมุน แปดสิบทีไม่มาก็คงจะต้องไว้กลับมาแก้ให้เพื่อนๆดูใหม่แล้วกันนะ ไว้กลับมาหาให้เพื่อนดูใหม่นะ อันนี้เริ่มค่อนข้างที่จะกินเวลามานานละ อีกเจ็ดสิบหมุนสุดท้ายค่ะ ลุย จะมีจะมาให้เพื่อนๆเห็นไหมวันนี้ ภาพค่อนข้างที่สวยนะ ของค่าย พี จี นี่มันสุดยอดอยู่แล้วนะเพื่อนนะ ภาพมันสวยทุกคลิปนะ ทุกงาน ทุกเกม แต่เป็นมาตรฐานของเขาประมาณนี้เลย อ้าว มาได้ไหม ถือว่าพี่ขอได้ไหมน้อง อื้อหือ มาตัวเดียวนะ โอกาสที่มันจะมาแบบว่าตกแบบเหมือนแตกแล้วก็แบบไหลๆลงมาอย่างนี้นะเพื่อน มันค่อนข้างที่จะน้อยนะ ส่วนมากมันจะมาแบบถ้ามันจะมา มันก็จะมาสามตัวพร้อมกันเลยนะ ถ้าจะรอให้มันไหลนี่แบบ เราไม่ค่อยที่จะไม่ค่อยที่จะเจอนะ แต่โรลลี่เล่นมาก็ไม่ค่อยที่จะเห็นนะ เดี๋ยวจะเป็นเพราะโรลลี่คนเดียวก็ไม่รู้นะ <laughs> สี่สิบหมุนสุดท้ายอ่ะเพื่อน เป็นกำลังใจให้โรลลี่คนนี้ด้วย อืม มาสองเห็นไหมเพื่อน มันก็จะมาสองประมาณนี้ แต่ถ้ามันจะมาสามมันจะมาทีเดียวสามเลยนะ อย่าบอกนะวันนี้ทั้งเสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าเลยนี่ มาดูกัน เฮ้ย น้อยว่ะ พี่มาจองแบบไม่ใจดีเลยอ่ะ น้อยอ่ะ อืม อยากนะเพื่อน หมดไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่ไรนะเพื่อนคนดู ขอแค่มันเข้า scatter บ้างก็พอนะ อืม มาสองใช่ไหมเพื่อน อย่างตามที่โรซี่บอกเลย มาสอง อย่าถามสี่นะ <laughs> อืม ไปต่อ ยี่สิบ ยี่สิบหมุนสุดท้ายเพื่อน จะได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โหสิบหกหมุนวะวะ เฮียไม่มาจริงดิ ทำจริง ไม่มาให้จริงดิ สักทีเถอะ ให้เพื่อนโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆ มันต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งนะอ่ะแต่ว่าวันนี้ ไม่เสียหน้าแล้วกันลุย มาให้ดูละไม่เสียหน้าละวันนี้สบายใจละ เสียเงินไม่ว่านะเสียหน้าไม่ได้นะพูดว่าจะมาหาให้แล้วหาไม่ได้เนี่ยเสียหน้านะเพื่อน ยาวนี้ ยาวนี้ยาว ห้าร้อยเก้าสิบสองบาทนะ อ่ะ ถ้าหมดไม้นี้แล้วก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อน ล่วงเลยเวลามันนานมากแล้วนะสำหรับเกมนี้ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน อุ้ยแตกดีนะว่าไป ไม่มีตัวต่อมา หกหมุนค่ะ ห้าหมุนค่ะ สี่หมุนค่ะ มาแล้ว ยาวไปน้อง สวยจัด ต่อได้ไหมมันไม่ต่อให้เรานะถ้ามันต่อจะได้เยอะไปขึ้นไปอีกนะ มาแล้ว เอาไว้มาได้ยังได้ต่อนะยังได้ตัวแพงต่ออยู่นะเพื่อนนะ มีสามไหมข้างบนอ่ะ โอ้โหแถวแรกไม่มีสามนะ มันต่อ อืมตัวแพงไม่ตกลงเมื่อกี้อันสุดท้ายค่ะ เฮ้ยมันยังให้อยู่ เฮ้ยมันยังให้อยู่ไม่ให้แค่นี้แหละเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันยังให้อยู่ป่ะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับหน้าเกมใน Scatter Free Skate Free Spin นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ